ขายของทุกวัน แต่โพสต์ทีไร ตันทุกที <laughs> วันนี้เอาไอเดียโพสต์ที่ใช้แล้วปังจริงมาแจก ไม่ต้องนั่งจ้องจอจนสมองไหม้อีกต่อไป อี พี หนึ่ง เราจะมาเล่า สาม ความเข้าใจผิดของลูกค้า ที่ถ้าคุณแก้ได้ยอดขายมีเด้ง เพราะบางทีลูกค้าไม่ซื้อ ไม่ใช่ไม่อยากซื้อ แต่เขาเข้าใจผิดต่างหาก ข้อแรก ลูกค้าบางคนคิดว่าสินค้าเราใช้ยากต้องเรียนรู้นาน ทั้งที่จริงมันง่ายพอๆกับแกะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยครับ วิธีโพสต์ให้เอารีวิวลูกค้ามือใหม่ที่ใช้งานง่าย ใช้ครั้งแรกแล้ว work มาโชว์เลย ข้อ สอง บางร้านเห็นราคาปุ๊บ เบรกหัวทิ่ม เฮ้ย แพงไปไหม ไม่คุ้มหรือเปล่า แต่ถ้าเขารู้ว่าของคุณช่วยประหยัดเวลา ลดความพัง ลดต้นทุนแฝงได้ เขาจะรู้เลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม วิธีโพสต์ทำเปรียบเทียบก่อนและหลังใช้ให้เห็นภาพ หรืออธิบายว่าสรรพคุณคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายอย่างไร ข้อ สาม บางคนเลื่อนผ่านสินค้าเรา แล้วคิดว่า อืม ก็เหมือนร้านอื่นละมั้ง ทั้งที่ความจริง ของเราดีกว่าเยอะ แค่ลูกค้ายังไม่รู้ว่ามันต่างยังไง เพราะงั้นวิธีโพสต์ที่ใช้ได้ผลคือ โชว์จุดต่างแบบเน้นๆ รีวิวจริง ฟีเจอร์พิเศษ หรือเหตุผลที่ของเราตอบโจทย์กว่าเจ้าอื่นแบบชัดๆ ลูกค้าเห็นแล้วจะรู้เลยว่า อ๋อ ของร้านนี้ไม่เหมือนใครนี่หว่า สุดท้าย ถ้าไม่รู้จะโพสต์อะไร ก็เล่า สาม ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับร้านของคุณให้ลูกค้าฟัง และอย่าลืมติดตาม อี พี หน้า เพราะเราจะมาแจกไอเดียโพสต์แบบที่ทำแล้วไลค์พุ่ง แชร์กระจาย